ก็เท่ากับว่า มีหนึ่งต้น สองต้น อันนี้ไม่ถึงต้นนะครับเป็นแค่ปลาย แล้วก็ อันนี้ ก็เป็นปลาย สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีน้องนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับ ก็สินำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของการเกษตร แบบ พื้นบ้านนะครับแบบอีสานบ้านเฮานี่แหละหรือทุกๆแขนงเกี่ยวกับการเกษตรมาให้พี่น้องได้ติดตาม แล้วก็ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของ เสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงที่ศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับอาจจะนำมาเสนอ อาจจะเป็นภาพ นะครับเคลื่อนไหวแล้วก็อาจจะเป็นเสียงซื่อๆนะครับมาให้พี่ มาให้น้องได้ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมี วงของ บ่าวโรจน์นะครับมานำเสนอให้นำก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ราคาก็บ่แพงถ้าสมมุติสิจ้าง <laughs> เดี๋ยวบ่าวโรจน์มีงานบ่าวโรจน์สิเอามาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับนะช่วงนี้มื้อนี้บ่าวโรจน์มีเรื่องราวของเกษตรเนื่องจากเมื่อคืนนี่ครับ บ่แม่นเมื่อคืนอย่างเดียวครับ สองสามมื้อมาแล้วพายุเข้านะครับเนาะ มีทั้งลมทั้งฝน นะครับบ่าวโรจน์ก็เป็นห่วง ต้นยางพารานะครับที่บ่าวโรจน์ปลูกไว้ ว่าสิได้รับผลกระทบอย่างบ่เพราะปกติถ้าลมแห้งขนาดนี้นี่ บ่เหลือครับหัก ทุกปี เดี๋ยวมื้อนี้สิไปตรวจสอบเบิ่งไปสำรวจเบิ่งนะครับไปพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่ง สวนยางพาราว่ามีผลกระทบ อันใดบ่ครับ ไปเบิ่งธรรมชาติกับบ่าวโรจน์นะครับเนาะไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ เข้ามาในสวนยางพาราแล้วครับ หลังจากที่สำรวจมา ระดับหนึ่ง ก็เพิ่งได้เห็นว่า บริเวณส่วนใหญ่บ่ได้รับผลกระทบ นะครับ บ่าวโรจน์ยางมาเลาะเบิ่งหมดแล้ว บ่ได้รับผลกระทบอย่างเลยครับ บ่ได้เข้าสวนยางมาสามมื้อแล้วครับสี่มื้อแล้วครับ สามสี่มื้อแล้วครับเพราะว่าฝนตก ดินยังซุ่มอยู่เลยครับเมื่อคืนนี่ก็ตกครับ เมื่อคืนนี่ก็ถือว่า ตก ตกหนักอยู่นะครับเนาะ และนี่คือบรรยากาศ โอ้มืดเลยนะครับเด้อ ก็ตามที่สำรวจเบื้องก็บ่มีหยังครับ บ่ได้รับผลกระทบหยังนะครับนะ ต้นยางก็ยังอยู่ปกติก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะไร่แปลงแปลงที่บ่าวโรจน์ผ่านมา เห็นหักโค่นอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้น ต้นใหญ่ๆนะครับ แต่บ่าวโรจน์ บ่มีครับ ว่าบ่มีก็เห็นแล้วต้นหนึ่ง <laughs> เห็นบ่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนะครับเนาะ เห็นไหมครับ แต่ว่าก็บ่เสียหายหลายครับหักแต่ปลายมัน หักแต่ปลายมันนะครับเนาะ ส่วนยางบ่าวโรจน์อาจจะหกๆในอย่างน้อยนะครับเพราะว่า บ่ค่อยได้ตัดมันเพราะว่า ช่วงแรกบ่าวโรจน์ก็กรีดปกติก็ ให้มันอุ้มน้ำอุ้มความชุ่มชื้นให้โดนๆนะครับก็เลยบ่บ่ใส่สารเคมีในการกำจัดวัชพืช ก็จะเป็นหกๆในอย่างน้อยนึงนะครับบ่น้อยละหลายเติบพุ่นละ <laughs> แต่ก็ทางเดินก็ ตัดให้อยู่ครับเฉพาะทางเดินกรีดนี่สิบแปดอยู่ อ่ะพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศสวนยางชายทุ่งชายป่าธรรมชาติ สมกับ สมญานาม บ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าบ่าวโรจน์ธรรมชาติได้มาจากหยัง ธรรมชาตินี่บ่แม่นนามสกุลบ่าวโรจน์นะครับเป็นฉายาชื่อเพราะว่าบ่าวโรจน์ เป็นคนมักธรรมชาติ อยู่กับสวนกับไร่กับต้นไม้ แมกไม้พันไม้นานาชนิดบ่าวโรจน์มักจังสั่น บ่าวโรจน์เขาก็เลยตั้งฉายาบ่แม่นบ่าวโรจน์ตั้งเองนะครับธรรมชาติเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในชุมชนตั้งให้ เพราะว่าบ่าวโรจน์ เป็นคน มักอยู่กับธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร เพิ่นก็เลยตั้งให้นะครับเนาะ สิบไร่ครับ กับไร่ยางพารา ไม่มากไม่มายไม่น้อยนะครับแต่กะ เฮ็ดได้อยู่ผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวได้ <laughs> บ่แม่นอยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านอื่นบ้างครับ สิพาพี่พาน้องชมบรรยากาศให้ สดชื่นกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับเนาะ ป่ะเพื่อนๆเราไปเบิ่งบรรยากาศด้านอื่นนำ ตอนนี้ด้านท้ายไร่นะครับ ท้ายไร่ก็มีอยู่ประมาณ สามต้นสี่ต้นเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่านะครับเพราะว่า ได้รับความเสียหายนะครับ จักพายุซื้ออย่างหัวลำบะบ่าวโรจน์ก็บ่ บ่ได้รู้นะครับฮู้แต่ว่ามันมาแฮงแล้วก็ มีฝนมีลม นะครับ น้ำเต็มถ้วยยางเลยครับ <laughs> โอ้โห เป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้านหน้าด้านกลางไร่กลางสวนยางพาราบ่มีผลกระทบ แต่ว่า พอเข้ามากลางไร่ครับ หนึ่งต้น ปลายด้วนแล้วครับ มากองอยู่ข้างล่างเลย เอา ก็ยังดีที่มีบ้างแต่ว่าไม่มากนะครับ นู่นก็อีกสามต้นโอ้หักเลยเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือ ส่วนยางพารา ที่รับผลกระทบมากที่สุดคือช่วงพายุเข้านะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องทำใจนะครับเนาะอยู่กับธรรมชาติ อ่า ก็เท่ากับว่า มีหนึ่งต้น สองต้น อันนี้ไม่ถึงต้นนะครับเป็นแค่ปลาย แล้วก็ อันนี้ ก็เป็นปลาย ก็หนึ่งสองสามสามต้นนะครับที่หักจริงๆหักแท้ๆสามต้นเอ้า พอทนได้พอทนได้ ถือว่า พายุ ก็ยังบ่หยุดลูกนี้ลูกเดียวแน่ๆครับ ก็ต้องรอเบิ่งว่าสิมาอีกเมื่อใด ลูกใหญ่ส่ำใด รุนแรงส่ำใด อ่ะพาพี่พาน้องมารอเบิ่งให้เบิ่งสวน นะครับเบิ่งธรรมชาติจะฟ้าวเบื่อกันนะครับเด้อบ่มีเสียงเพลงบ่มีคอนเสิร์ตมาให้เบิ่งก็ได้ครับ อ่ามีเรื่องราวของ อ่าป่าไม้ผลผลิตทางการเกษตร มาฝากพี่ฝากน้องนั่นแหละครับ ตามคอนเซปต์ เกษตรกับเสียงเพลงนะครับเนาะ อ่ะจังใดก็ฝาก ธรรมชาติ Official นะครับ บ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official ไว้เบิ่งไว้แยงนะครับกับพี่ๆน้องๆ ทั้งที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ที่อยู่ในเมืองไทย นะพี่น้องครับ ฝาก กดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโรจน์ บ่าวโรจน์กับซี พาพี่พาน้อง มาชมเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในแวดล้อมตัว บ่าวโรจน์เองแล้วก็ ข้างๆบริเวณใกล้เคียงหรือสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปมาฝากพี่ฝากน้องต่อไปทั้งเรื่องราวบันเทิงทั้งเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตร บ่าวโรจน์กับสิสรรหามาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ฝาก ความรักและความจริงใจกับบ่าวโรจน์ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องเลยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อขอบพระคุณทุกๆแรงใจนะครับที่เข้ามาชมคลิป ถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ใช่คนโด่งดังอาจจะไม่ใช่คลิปที่เป็นกระแส แต่บ่าวโรจน์ก็เต็มใจที่จะสรรสร้างสิ่งที่ดีมีประโยชน์มีความสุขให้กับพี่น้องทุกๆคน ขอบคุณและสวัสดีครับ